นี่คือคดีสะเตือนใจที่สะท้อนความรุนแรงและความขัดแย้งในสถาบันการศึกษาอย่างชัดเจน ศาลอาญาได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแก๊งผู้ต้องหาที่ก่อเหตุกราดยิงน้องหยอดและครูเจี๊ยบในงานแต่งงานของสถาบันคู่แข่งพร้อมสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายกว่า 1.6 ล้านบาท แต่เรื่องนี้ยังมีประเด็นที่หลายคนอาจมองข้ามและยังเป็นที่ถกเถียงกันในสังคมอย่างกว้างขวาง เมื่อวันที่ 25 กันยายน ณ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกห้องพิจารณาคดี 806 ศาลได้อ่านคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 4 เป็นโจทก์ฟ้องจำเลย 14 คนได้แก่นายชนันชิตแสงจันทร์ นายเวชพิสิทธิ์เลือกหา นายภัทรดนัยเปรมจิต นายธนาวุฒิมุสตาดี นายสหัสวัฒน์ภักดีนอก นายณัฐพัฒน์สุวรรณไตร นายยศพลกุลยะ นายชุติวัฒน์ผสมทอง นายณัฐวุฒิดอกกระถิน นายปณิธานชูพรัตน์ นายปองพลจันทรสร นายณชพลสันเตะ นายอิทธิศักดิ์นสันเทีย และนายสุภรพงศ์สุขประสงค์ในข้อหาสมคบกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปเพื่อฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นรวมถึงพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต โจทก์ระบุว่าจำเลยทั้งหมดเคยเป็นนักศึกษาของสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันและได้ร่วมกันวางแผนลอบยิงกลุ่มนักศึกษาหรือผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนหวายซึ่งทั้งสองสถาบันมีความขัดแย้งกันมายาวนานหลายสิบปี เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2565 เวลากลางวันจำเลยทั้ง 14 คนพร้อมพวกได้ใช้อาวุธปืนพก 3 กระบอกและกระสุนปืนลูกซองขนาด 38 จำนวน 12 นัดยิงใส่กลุ่มผู้ร่วมงานแต่งงานในบ้านย่านถนนสุทธิสารเขตดินแดงกรุงเทพซึ่งเป็นงานของผู้ที่จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนหวายโดยมีผู้เสียชีวิตคือนายณัฐวุฒิพินิจใหม่ถูกยิงเข้าที่หน้าอกจนเสียชีวิตทันทีนอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัส 3 คนและบาดเจ็บอันตรายแก่ร่างกายอีก 2 คน หลังเกิดเหตุจำเลยที่ 10 ได้นำรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อนที่บ้านของผู้มีชื่อซึ่งเป็นตาของจำเลยที่ 10 และจำเลยกลุ่มอื่นๆได้นำเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุไปเผาทำลายที่บ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อทำลายหลักฐาน ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานซึ่งรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ก่อนระหว่างและหลังเกิดเหตุอย่างละเอียด พบว่าพนักงานสอบสวนได้ทำงานอย่างรอบคอบและไม่มีเหตุผลที่จะสงสัยว่ามีการสร้างพยานหลักฐานเท็จนอกจากนี้จำเลยทั้ง 14 คนไม่มีความขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก่อนจึงเชื่อว่าพยานหลักฐานที่นำเสนอนั้นมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือ จากการสอบสวนพบว่าเหตุการณ์นี้มีสาเหตุมาจากความขัดแย้งระหว่างสถาบันการศึกษาโดยในเดือนกรกฎาคม 2565 มีนักเรียนจากเทคโนโลยีช่างกลปทุมวันถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่สน.บางขุนเทียนซึ่งเป็นชนวนให้กลุ่มจำเลยวางแผนแก้แค้นอย่างรุนแรงโดยมีการประชุมวางแผนที่บ้านของจำเลยที่ 7 ในย่านหนองจอกและมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนทั้งการเตรียมอาวุธรถจักรยานยนต์และเบอร์โทรศัพท์สำหรับใช้ในเหตุการณ์ ในวันเกิดเหตุจำเลยที่2แต่งกายเป็นไรเดอร์ขับรถจักรยานยนต์ก่อนส่งสัญญาณให้กลุ่มจำเลยที่สวมเสื้อสีน้ำเงินและสีครีมขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปกราดยิงในงานแต่งงานส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บสาหัส3คนและบาดเจ็บอันตรายแก่ร่างกาย2คนจากนั้นจำเลยทั้งหมดได้หลบหนีไป ศาลพิพากษาว่าจำเลยที่1-5 7-9 11-13 มีความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งเป็นความผิดที่มีโทษสูงสุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 โดยพิพากษาประหารชีวิตแต่เนื่องจากคำให้การของจำเลยมีประโยชน์และมีเหตุบรรเทาโทษจึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตพร้อมสั่งให้จำเลยกลุ่มนี้ชดใช้ค่าเสียหายแก่แม่ของผู้เสียชีวิตเป็นเงิน 1,677,400 บาท ส่วนจำเลยที่ 6 10 14 ศาลเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอจึงพิพากษายกฟ้อง หลังคำพิพากษานางรุจลักษณ์มารดาของนายณัฐวุฒิกล่าวขอบคุณศาลอัยการและตำรวจที่ทำคดีอย่างเป็นธรรมพร้อมแสดงความเสียใจอย่างลึกซึ้งต่อการสูญเสียลูกชายและชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างสถาบันการศึกษานั้นเกิดจากอุดมการณ์ผิดๆที่ถูกหล่อหลอมมาจากรุ่นพี่จึงอยากให้เลิกความขัดแย้งนี้เพราะความสูญเสียเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก นางพรพิมลแม่ของน้องหยอดผู้เสียชีวิตอีกคนในเหตุการณ์เดียวกันกล่าวขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมและเรียกร้องให้สังคมตระหนักถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกรณีที่ผู้ต้องหาบางคนก่อเหตุซ้ำหลังได้รับการประกันตัว ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีในศาลอุทธรณ์และตั้งคำถามว่าทำไมบางคนถึงได้รับการประกันตัวได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่นางสศิมาแม่ของน้องเต๋อผู้เสียชีวิตในคดีที่เกี่ยวข้องกันแต่ศาลจังหวัดสมุทรปราการพิพากษายกฟ้องทุกข้อกล่าวหาเธอได้เล่าถึงความเจ็บปวดที่ลูกชายถูกยิงซ้ำหลายครั้งจนเสียชีวิตทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนจากกล้องวงจรปิดและลายนิ้วมือในรถแต่กลับไม่ได้รับความเป็นธรรมในชั้นศาลและเรียกร้องให้สังคมช่วยกันเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกชายของเธอด้วย นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงที่เกิดจากความขัดแย้งในสถาบันการศึกษาและคำถามที่ยังคงค้างคาใจหลายคนคือเราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกความยุติธรรมที่แท้จริงควรเป็นอย่างไรในสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง คุณคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินคดีนี้และคิดว่าความขัดแย้งระหว่างสถาบันควรได้รับการแก้ไขอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง